มันแอคอะไรวะพี่
เฮ้ยไอ้บีมไอ้
แอคอะไรวะพี่เอาซะหน่อยดิพี่เอาซะหน่อยดิ
เจแอคแต่เกาเจเลยเออ
แอคอีกแล้วว่ะโอ้ ทำไมต้องแอคด้วยครับทำไมต้องแอคด้วยอ่ะ ทำไมต้องแอคด้วยอะครับ เท่มากหรอ
อยู่ดีเดินแอคกันเฉยเลย
แล้วสรุปมีแฟนปะ
ไม่มี
จริงหรอไม่มีเพราะว่าโดนทิ้งไงดิ
ยังต้องอย่าง เราหนูไม่ได้คนที่เหงาหนูคนที่
อะไรนะคนอะไรขี้งออะไรนะ
หนูเป็นคนที่ เกินไปก็เลยโดนทิ้งไง
เฮ้ย
ไอสัตว์ พวกมึงที่เข้ามาดูอ่ะ boxskin อ่ะ กดติดตามด้วยนะ เยิบเยิบ
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ
ชาชอบพี่โม
ไหนมีใครน่าสนใจว่าคืนนี้ไหนพี่
อะไรวะ
มีแฟนยังค่ะ
นายเฮ้ยนายอะไรวะ
มีเมียแล้วโอเค ไอ้หนุ่มนี่คนนี้มันหล่อเลือกได้ป่ะพี่มันบอกมันมีเมียแล้ว
ชุดผมเท่ดี
ไม่เดี๋ยวผี
นายเหงา
นายเหงา
กองกอย
ไหมอ่า
ไหมวะ เฮ้ยเฮ้ย
มีคนชวนแล้วล่ะสุด
เฮ้ยก็เหงานะ เหงาไม่หาอะไรทำอ่ะชัวร์มุกนี้มาแน่พี่ตับนี้เลย
เอ้ย มันบอก อยากมีคนคุยไหมเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยก็อยากนะ
ไอ้
ยังไงครับ
ครับ กับพี่เชียร์ยัง
ตามมาคนนี้
ตามมาคนนี้ว่ะ
ไหน เขาให้ตามมาคนไหนวะ
คนไหนวะตามไปไหนอีกอะ
เออมันอยู่ไหนวะ
อ๋อนี่ไงคนนี้พี่หมูนี่ไงคนนี้
เนี่ยเหรอ
ต้องหาแฟนให้น้องเขาอ๋อนี่ไงอ้วนนะ EP 3เนี่ย
เกินไปไหมเด็กคืนนั้นก็ได้
สวัสดีครับ
เอ้ยอะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็หาแฟนให้น้องเฉยว่ะ
นี่ค่ะ
โชว์ skill หน่อยดิโชว์ skill หน่อยดิ
ชื่ออะไรครับ
มาดู skill
เฮ้ยน้องพลอยเฮ้ยน้องพลอย
พี่พลอย อุ้ยน้องพลอยน้องพลอย
เอ้ยกดอีโวไปก่อนน่ารักอายุก่อนไหมอายุก่อนไหมเช็คก่อนเช็คก่อนเผื่อติดคุกพี่เดี๋ยวติดคุกเดี๋ยวติดคุกเฮ้ยนี่มันแอ
เฮ้ยไอ้ข้างๆมันแอคว่ะข้าง
เขาไม่เอามึงหรอกพี่เออแอคได้กับมันวะ
คเลยวะ แอคอะไรวะเฮ้ย
เออ พวกมึงอยากแหลกหรอกูถามจริงกูกดที่แหลกหมดนะเฮ้ยอายุ16อายุ16อายุ16
ฮะแอคอะไรวะ อายุ16ว่ะเฮ้ยอายุ16เฉยอุ้ยน่ารักจังเลย
เฮ้ยไอ้บีมันแอคไอ้บีมันแอค
มันแอคอะไรวะพี่
เฮ้ยไอ้บีไอ้
แอคอะไรวะพี่เอาซะหน่อยดิพี่เอาซะหน่อยดิ
เจมันแอคแต่เกาเจเลยเออ
แอคอีกแล้วว่ะโอ้ ทำไมต้องแอคด้วยครับทำไมต้องแอคด้วยอ่ะ ทำไมต้องแอคด้วยอะครับ เท่มากหรอ
อยู่ดีเดินแอคกันเฉยเลย
ปักธงเลยครับปักธงเลยปักธงปักธง
อ้าว
ปักธงยุก่อนปักธงปักธงปักธงหน่อยปักธงหน่อยพี่
อ่ะ แล้วน้องพลอยไปอะไรน้องพลอยเป็นอากาศไปเลยแต่มึงไม่จีบเขาแล้วไง
ไม่ทักไปหาแล้ว add ไปแล้ว add ไปแล้ว อย่าพึ่งน้องพลอยอย่าวิ่งพอเห็นคนแอคแล้วงุนหงิดว่ะพี่เฮ้ยพี่กูใช้บูซี่เดี๋ยวกูหลุด
โอเคกู
เขาจบแล้วว่ะโอ้เขาแอคกับพี่ผมไม่สู้แล้วอ่ะ
เอไอ้หนุ่มมันมีทุกทางจริงๆว่ะ
โอ้แย่ว่ะ ผมสู้เขาไม่ได้พี่เขาแอคใส่ผมยับเลย
พี่
ไม่ผมกำลังลุ้นอยู่ว่าไอหัวแมงสาบมันจะปักธง
อ้าว
เมื่อไหร่จะปักธงเออธงอะไร
เมื่อไหร่ตอนเนี้ย เขาจะปักไหมถ้าไม่ปักนี่ขอยืนข้างๆแล้วแอคกับบีมได้เปล่าเวฟมายืนแอคยืนแอคยืนแอคพี่วีฟ
เนี่ยเหรอ
ใช่ยืนคู่นับ1 ถึง 3
แล้วปักธงเลยเหรอ
ใช่
หนึ่งสองสาม
ไอ้โอ้จบแล้วบีมันออกไปแล้ว
เออโคตรอ่อนเลยอ่ะ
โอ้ไม่ทันว่ะบีไม่ทันว่ะโอ้จบจัดมันออกไปแล้วว่ะโอ้โหไม่ทันได้แอคใส่เลย
เออ
จ๋า
เออเลย
เออเลยกู เออไปแล้วพี่เราพลอยเออแดกไปแล้วพี่ ขอวาร์ปน้องพลอยก่อนขอวาร์ปน้องพลอยก่อน
ไปห้องอื่นกันเฮ้ยเอาแล้ว
เอ้า
เฮ้ย
ไปไหนอะ
ห้องอะไรเนาะ เอ้า
เอ้าไปไหนอะ
ถ้าชอบสาจ๋าละครับก็ไปบอกสาจ๋าดิครับมาบอกอะไรผมอะ
เฮ้ยปักปักว่ะเฮ้ยมีคนกดบอกปักธงว่ะปักปักว่ะ
ปักปักอ๋อเนี่ยปักปัก
โอเวอร์หนึ่งไม่ใช่โอเวอร์
ได้ได้ปัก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 ด้วยปักด้วยปักปักปัก
เอาเหรอ
ไม่รู้ปักอะไรอ่ะ
FC FC
ได้ FC ว่ะปักปัก
มี FC ด้วย
FC ได้ FC ด้วย FC ด้วยครับ FC FC ใครวะ <laughs> ไม่รู้
ไม่รู้กูก็ไม่รู้
กูตีเอ้ยปักดิปักเลยปักเลยใครก็ไม่รู้เนี่ยตามกระแสว่า
หา skin พี่หมูไม่เจอเอ้าก็แท็กกันอยู่นี่ครับ
AK เอา AK หน่อยเออ AK หน่อยครับ AK หน่อยครับ <laughs> เอ้ยโคตรปั่นเลยพี่ไม่ชอบว่ะ ปั่นก่อนตอนนี้เราปั่นก่อน
ไม่แอคก่อนเหรอมันบอกแอคก่อนนี่แอคก่อนนี่กูดังเฉย
แอคหน่อยแอคหน่อยครับแอคหน่อยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผม
ตัวจริงแน่ๆ
ปั่นเนี่ยเราปั่นคนนี้พี่เราปั่นคนนี้พี่เราปั่นคนนี้
ติดตามพี่นานแล้ว
ติดตามมานานแล้วพี่ ยิงเกินน่ะโอ้ยิงเกินน่ะโอ้เสียใจว่ะ
ได้1,000 sub ว่ะ
ผมไม่เล่นเนี่ย โอ้ทุบทำไมเนี่ยโอ้ทุบทำไมอ่ะโอ้เสียระบบเลยโอ
เตีหัว เอ้อ
ดูหัวช้างดิหัวใหญ่เท่าบ้านเนี่ย โทรศัพท์แอคใส่กับฝั่งนู้นอ่ะ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะสนใจบีมว่ะสนใจบีมแล้วว่ะ
ไหนวะบีไปไหนวะ
ดูบีมโดนสาวแอคใส่ก่อนไอ้สาวลุงแอคใส่บีมอยู่ตอนเนี้ย3-1มาแล้วนี่เฮ้ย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 เอาว่ะศึกนี้
เอาไปโคเฟน่ารัก
ใหญ่หลวงว่ะบีมศึกนี้ใหญ่หลวงว่ะ
มาดิ
ใครจะไปรู
มาดิ สองคน้รวมท่ากันเลยมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยศึกนี้ใหญ่หลวงจริง
แค่ตัวละคร
อ๋อ
ไหน
เฮ้ยเอาว่ะงึกว่ะเฮ้ยบีมงึกว่ะบีมเขางึกว่ะบีมสาวงึกได้ว่ะ
หน้ามันไหนอะสาวแอคใส่บีม
เฮ้ยเอาว่ะบีมบอกไม่ยอมว่ะบีมงึกเหมือนกันนะครับทำไมหยอเอ้ยทำไมหยอมันก็งึกอ่ะเอ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเฉียบว่ะ
อะไรอะ
งึกไงก็บีมโดนสาวงึกใส่พี่
ทำไมอะมันจะตีหัวกูเฉยเลย
เอา
สาวสาวสาว
แล้วเขาโอ๊ตว่ะ
อ้าว
อ่ะดีจ้า
อ่านว่าอะไรวะเนี่ย นั่นอ่ะตีอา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 ตีเอออ่ะพอใจมึงยัง
ยากอ่ะ
พอใจมึงยัง
รักทั้งคู่ว่ะ
โอ้โหเกิน
เฮ้ย
กันฝน
ไอ้ขอต้องเปิดวาร์ปแล้ว
โอเค
หลายใจ
หลายใจว่ะ
ทำไมอะข้าโอ๊ตจะเปิดวาร์ปข้าโอ๊ตเหรอ
เปิดวาร์ปเขาโอนไง
ใช่
เฮ้ยมันปาดคอด้วยพี่อะไรมาด้วยกันเหรอ
เอาเหรอ
ใช่
ตีหัวกูนะ
ขอวาร์ปเอาทีหกพี่มันจะตีผมพี่
เฮ้ยแกงนี้มันแอคว่ะพี่
เฮ้ยแกงขี้แอกว่ะแกงขี้แอกว่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นี่ก็ทุบตีกูอยู่นั่นแหละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้าวอันนี้เฉย
อ้าว จบแล้วว่ะโอ้กำลังดูแอคเลย ไม่มัน
มีใครชอบกระเทยเฮ้ยอันนี้มาเหนือว่ะพี่
ไม่มีใครแอคเลยว่ะบีมเราไม่มีใครแอคใส่เรา
พี่พี่พี่
เออ
เลยว่ะวันเนี้ย
ใช่นั่นนี่แค่
ไปดีกว่าไปพี่มัน
ลุงตู่ออกตอนไหน
ไม่มีอ่ะมันไม่มีใครเลย
เออ
ไอ้หรอไม่มีสักกล้องเลยหรอกำลังวันเลยอ่ะ
มันไม่มีไอ้เหมือน เออ แล้วนี่ มิกุมิสุกิพี่มิสุกิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย FC FC บีม FC พี่ต้อง FC แล้ว FC FC
พี่อันนี้มันขายเลิกเล่นอ่ะพี่ก็ว่าตัวนี้ตัวปักธงแน่เลยเสื้อ ตัวดำๆนั่นอ่ะ
FC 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 ครับ FC ครับ FC ครับ
สิ
FC ครับ
ตัวจริงเปล่า
ฮะหาเลยอ่ะ
<laughs> FC ครับ AK AK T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  โคตรเท่เลยโคตรเท่เลย
คนดังคนดังคนดัง
ยังวะ
ไอ้นี่ก็มาคนดังเฉยว่ะไอเอฟเนี่ยเอ้ยคนดังว่าคนดัง
เอ้ ยเอ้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 ย สกาหน่อยครับสกาหน่อยครับ
คนนี้
คนนี้ตึงว่ะ เฮ้ยโคตรปั่นอ่ะเฮ้ยผมชอบอ่ะดีนะ
ชื่ออะไร
เลย
ปั่นไปเนี่ยนี่ก๊อปไอ้บีม
เออติดตามตั้งแต่ 100 ซับเลย
ติดตามแต่ไรครับ
งงงงงงจังหวะนี้งงผม รอดูคลิปใหม่นะ
เออ
คลิป <laughs> ไอ้โคตรปั่นเนี่ย
<laughs>
คลิปสนุกมากช่องนี้ไอ้ตัวนี้ได้วะพี่ตัวเนี้ย F ตึงพี่ F ตึงไม่ได้วะ
บอกชื่อช่องหน่อย
ใช่ใช่ใช่
พี่บอกเลยพี่ฝากช่องสิบอกว่าพี่ฝากช่อง
คลิปไหนวะเอ้ยคลิปไหนวะพี่บีมคลิปไหนวะบีม โอ้ มิสกี้ TikTok ว่ะเฮ้ยตามชื่อตัวละครว่ะ
เออเออ เออมีจริงว่ะเฮ้ยสรุปมีจริงเหรอกูดูดิ ไม่มีเลยเอจีมิซุกิมันมีแต่มิซุกิอย่างอื่นอะมั่วไปเรื่อย
หาวนอนเลยว่ะพี่ สวัสดีครับ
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 พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อนัทครับ
แล้วพี่อายุเท่าไหร่ครับ
พี่อายุ15ครับ
อ๋อแล้วพี่เล่นเกมเก่งไหมครับ
พี่เล่นเกมไม่เก่งเลยครับพี่เติมอย่างเดียวเลยครับ
สอน แล้วพี่สอนหนูเล่นได้ไหม
สอนเล่นเกมนี้เหรอ
ได้
ได้ดิ
โอ้ ทำไมพี่ชุดเท่จัง
เราชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อแฟนครับ
ชื่อแฟนอ๋อแฟนเนี่ยเหรอ
ใช่
อืม
ใช่ใช่
แล้วทำไมเสียงเราไม่ค่อยจะเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดี เรารอเสียงที่มันดีๆกว่านี้ได้ไหมเราแบบไม่ต้องแบบแล้วแล้วแล้ว แล้วสรุปอายุเท่าไหร่อ่ะ
เจอขวบไง
เย่ขวบบอก
ใช่
แล้วพี่ต้องพูดตามด้วยปะเนี่ย
พี่ไม่ต้องคุยพี่ต้องเป็นพี่ที่แสนดีต่อไป
โอเคดีดีแล้วแหละพี่ไม่ต้องพูดแล้วพี่ก็ไปเหนื่อยแน่เลยถ้าพี่พูดอย่างนั้นอะ
น่าจะเหนื่อยนะคะ
จริงเหนื่อยเหนื่อยปะล่ะ
ไม่เหนื่อย
โอ้ไม่เหนื่อยนะโอเคทำไมถึงมาเล่นเกมเนี้ย
ก็ ผมเล่นมาทุกเกมแล้วผมเบื่อแล้วผมเลย ผมเห็นพี่ผมเล่นผมก็เลยโหลดมาเล่นบ้าง
ไปเล่น Roblox ดีกว่าปะไปเล่น Roblox ดีกว่าพูดถึง
เออผมขี้เกียจเปิดคอมาก
<laughs> Roblox แล้วอยากเล่นเลยเนี่ย
ไม่เอา
เขาเกลียดเสียงได้ปะถามจริง
เดี๋ยวมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่แย่หรอกมันน่ารักแหละแต่รู้สึกว่าเหนื่อยแทนอะ
ไม่ต้องเหนื่อยแทนเราสบายมาก
โอเคสบายนะเนี่ยแปลว่าเราต้องเป็นคนขี้เหงาแน่เลยอะถูกไหม
เหงาเหงาเหรอเหงา
เหงาเหงาแหละทรงเนี้ยเหงาแหละจริง
เออตี 5ไม่นอนก็เหงาใช่ไหมล่ะ
เหงาแปลว่าไม่มีคนคุยแน่เลยอะ
ใช
ชัวร์
่
สมน้ำหน้าดีแหละทนต่อไปอยู่คนเดียวดีแล้วชีวิตเนี่ยไม่ต้องมีใครหรอก ไม่เป็นไรพี่ให้กำลังใจอยู่คือพี่ให้กำลังใจคือแบบแค่แบบบอกเฉยๆว่าแบบเออเดี๋ยวมันก็มีไง
อืม ทำไมพี่กวนดีจังอะ
ทำไมอ่ะพี่ไม่น่ารักหรอ
น่ารักน่ารักน่ารักก็ได้
ไปนอนเปล่าเดี๋ยวส่งเข้านอน
ไม่ ไม่ไม่เอา
ดูเราเหงาอ่ะจริงๆแบบพี่อยากให้เราไปพักผ่อนมากเลยนะ
ไม่เอา
อ๋อไม่เอาโอเคไม่เอาก็ไม่เอาปะคือหาเพื่อนคุยหาเพื่อนคุยนี่คือคุยแบบไหนอะคุยเล่นคุยเหงา
คุยคุยเล่น
คุยเป็นแฟน
คุยคุยเล่นคุยเหงาไม่คุยเป็นแฟน
คุยเล่นเฉยๆคุยเหงา
ผมเพิ่ง7 ขวบเองพี่ผมยังไม่อยากมีแฟน
อ๋อ ทำไมอะ7 ขวบมีแฟนแล้วจริงๆถ้าเป็นพี่นะพี่มีตั้งแต่5 ขวบแล้ว จริง
ทำไมพี่ โอ้ทำไมพี่แรดจังอ่ะ
ไม่พี่เป็นคนอัธยาศัยดีแล้วสรุปชื่อแฟนตรงๆเลยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ชื่อเพียว
อืมแล้วสรุปมีแฟนปะ
ไม่มี
จริงเหรอไม่มีเพราะว่าโดนทิ้งไงดิ
ยังต้องอย่าง
เพราะว่าเราเป็นคนขี้เหงาอ่ะเราต้องโดนทิ้งชัวร์เลย
เราหนูไม่ได้คนที่เหงาหนูคนที่
ฮะอะไรนะคนอะไรขี้งออะไรนะ
หนูเป็นคนที่เกินไปก็เลยโดนทิ้งไง
เฮ้ยไม่ดีหรอ
โอ้เห็นปะ
เห็นไหมปกติมันต้องดีใช่ไหมพี่ว่าแล้วมัน
ใช่ปะ
จริงมันต้องดีจริงแล้วแบบอื้อหือพี่บอกเลยนะ
คน แบบใครก็ชอบปะวะใช่ไหมเนาะ
ใช่จริง
ใครขี้เหงาออกจากบ้านเสีย
ฮะอะไรนะ หูฟังไม่ค่อยดีเลยอะ
เปล่า
อ๋อไม่มีอะไรนะโอเค
ไม่มีอะไรค่ะ
คนขี้ง่วงแหละพี่เข้าใจคือนอน
คนง่วงแบบ
ใช่คือนอนบ่อยไงใช่ไหม
อ่อน ปล่อยไม่มีคนนอกแบบไม่นอกใจเออ
อื
ก็ชอบคุยแต่ถ้ามีแบบแต่ถ้ามีหวานใจอยู่แล้วก็ไม่คุยไง
เห็นไหม อ๋อถ้ามีหวานใจแล้วก็ไม่คุย
แต่นี่ยังไม่มีไง
จริงเหรอ ไม่เชื่อ
ทำไมอ่ะ
เหมือนพี่ไงพี่เป็นหวานใจเบอร์ที่เท่าไหร่ ใช่พี่ชอบเลข7อะไรเงี้ย
เจ็ดยับ
ใช่
ไม่
เฮ้ย
71
พี่ว่าเราเหงาจริงแหละจริงๆจริงพี่
เหงาเหงาอ่ะ
ไหน
เอ้า
มีแบบว่ามีสโลแกนโปรโมตตัวเองไหมเผื่อมีคนแบบว่าที่จะจีบมันจะได้แบบเข้าถึงง่ายขึ้นไง
ไม่มั้ง
ฮะอะไรนะ อ่ะเป็นช่างเย็บผ้าเหรอหน้าเย็บแบบเย็บผ้า
ไม่ใช่
มีอย่างอื่นไหม
อืม น่ามากมาก
มากมากมากด้วย เออว่ะเออเจ๋งว่ะไอ้ชอบว่ะเริ่มรู้สึกว่าน่าสนใจละ <coughs> มีอีกสักข้อหนึ่งไหมอีกสักข้อหนึ่งอะไรเงี้ย
โคตรน่า มั้ง
เยี่ยม เยี่ยม สุดยอด ตบมือครับทุกคนตบมือครับ ไม่เป็นไรแต่พี่คิดว่า3ข้อก็น่าจะผ่านละพี่คิดว่าแค่นี้ก็ผ่านแล้วล่ะว่าใครเป็นคนทิ้งวะทิ้งไปได้ยังไงนะ
โอ้เขาชอบคนเรียบร้อยเลยทิ้งไปเลย
อ๋อแต่คือเราเป็นคนชั่วนิสัยไม่ดีถ่อยหยาบคาย
ไม่ แอดไว้ได้ปะ เพื่อนอะ
ไม่เอาอ่ะจนกว่าจะเอาตัวหลักมา
จริงๆไม่มีตัวหลักนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาวาร์ปมาให้ก็ได้
ไอจีได้เปล่า
ได้อยู่แล้ว
แน่นอน
ได้อยู่แล้ว อ๋อชื่อเพียวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องชื่อเพียวอ่ะ
ชื่อเพียวก็น่ารักดี
สรุปคือก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ได้เดี๋ยวออกก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยด้วยโอเคปะ
อะไร ฮะ
เดี๋ยวคุยด้วยทักมาในจีก็ได้
เดี๋ยว
ทักมาในจีก็ได้
<laughs> Yeah, boy.
เดี๋ยวคุยด้วยทักมาในจีก็ได้
เหงาแหละเหงาแหละทรงเนี้ยทรงเราเหงาแหละเหงาเหงาเหงาเบอร์ไหนเหงาเบอร์ไหนดีกว่าเอาเหงาเบอร์ไหน
ตอนนี้ ก็ ใช่เหงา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 
ไม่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 
เหงา
ไม่ไม่ไม่เอาแบบเหงาแบบขี้ไม่เอานะ
เฮ้ยอย่ารู้เยอะดิกำลังจะพูดเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่เปิดมาว่าพี่รับรองว่ามันจะต้องมีคนชอบหนูแหละพี่มั่นใจอย่างนั้นจริงๆ
อุ้ยพี่นัท
เป็นเชี่ยอะไรเนี่ย
พี่ชายที่แสนดี
เนี่ยเราอะถ้าพี่พูดตรงๆนะเราเนี่ยเรารหัสเนี่ยเราเป็นคนแบบว่าเราเป็นคนกะล่อนปี้ป้อนตอแหลอะ เราก็เลยชินไงถูกเลยเชื่อพี่
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
อ๋อไม่ตอแหลนะอ๋อเราเป็นคนน่ารักถูกปะ
ไม่ต้อง ใช่ใช่แต่นะมากกว่า
เฮ้ยอะไรนะเนี่ยเรา
ไม่
เป็นคนอย่างนี้อะเห็นไหม เนี่ยแล้วพี่ก็ต้องมานั่งแบบพี่ก็ต้องมานั่งแบบพยายามแบบเซ็นเซอร์หนูไว้อีกเนี่ย
ขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวพี่จะไปแล้วนะ
แล้วพี่ไม่ดีอ้าวพี่ต้องเซ็นเซอร์ด้วย
อะไรคะ
อธิบายคำว่าเซ็นเซอร์ให้ก่อนก่อนไป
เซนเซอร์หรอ เดี๋ยวพี่บอกให้ก็ได้
ได้
ไม่บอกละ
เอ้า
อ้อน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 ก่อนเดี๋ยวพี่บอก
ไม่
เอ้ยพี่ไม่บอกไงก็หนูไม่อ้อนเองอ่ะอ้อนก่อนไม่อ้อนอ้อนก่อนอ้อนก่อนบอกแบบพี่นาทบอกหนูหน่อยอย่างเงี้ยแบบเสียงอ้อนอ่ะได้ปะ
พี่นะบอกหนูหน่อย มันไม่ได้
ทำไมอ่ะมันต้องได้แล้วจุดเนี้ยจริงๆ
ไม่รู้ ไม่รู้ก็ได้ว่าไม่
ไม่รู้ไม่บอกอยู่แล้วจริงๆ
มันทำไม่ได้มันทำไม่ได้
ไม่ได้ไม่เป็นไรก็พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรซะหน่อยเดี๋ยวพี่ไปแล้วนะ
โอเคบ๊ายบาย
โอเคครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวพี่เปิดวาร์ปให้
อุ้ยดีมาก
จ้าถือว่าพี่ขออนุญาตละบ๊ายบายเจอกันจ้ะ บ๊ายบายครับ
เป็นผู้ชายที่ดีต่อไป
แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู